ต่อมาก็มีเสียงร่ำลือถึงการพบเจอผีฮานาโกะในห้องน้ำชั้นที่3ห้องที่3ว่ากันว่าหากใครอยากเจอผีฮานาโกะให้ไปห้องน้ำที่ประจำของเธอ แล้วเคาะประตู3ครั้ง จากนั้นก็ถามออกไปว่า
ฮานาโกะซัง อยู่ในนั้นบ่
ก็จะได้ยินเสียงเธอตอบกลับมาว่า
แม่น เฮาเอง เฮาอยู่ในนี้
แล้วฮานาโกะก็จะแง้มประตูห้องน้ำเปิดออกเพื่อเชื้อเชิญ หากใครใจกล้าพอที่จะเปิดประตูออกดู ก็จะพบเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ในนั้น
โตมาเป็นหมู่กับเฮาบ่
แม้ชิโอริจะไม่ค่อยเชื่อเรื่องเล่าพวกนี้สักเท่าไหร่ ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้เธอกล้ามาอยู่ในห้องน้ำในตำนานห้องนี้คนเดียวบ่อยๆ แต่ในสถาน